รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยในรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธ พบกันตรงนี้แหละครับ มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝาก แล้วก็เช่นเคยครับวันพุธเราก็จะนำเนื้อหาสาระจากผู้ป่วยนะครับ เป็นกรณีศึกษา ซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาเป็นข้อมูลเป็นสาระให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอครับ กรณีศึกษาในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของผู้ป่วยวัย หกสิบห้า ปีนะครับ เป็นผู้ที่ติดบุหรี่มานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่ว่าด้วยความที่แข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ วันหนึ่งเกินชั่วโมงหรือเกินกว่านั้นด้วยซ้ำไป ก็เลยยังไม่มีอาการปรากฏออกมาให้เห็นว่ามันเป็นอะไรมีซ่อนอยู่ข้างในบ้างหรือเปล่านะครับ โรคภัยไข้เจ็บ แต่ปรากฏว่าไปตรวจตามโปรแกรมที่โรงพยาบาลสุขุมวิทจัดครับ ก็พบ พบมะเร็งปอดครับ ทีนี้ก็เลยใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการผ่าตัดด้วยแผลเล็กนะครับ เจ็บน้อย ฟื้นตัวไว ติดตามเรื่องนี้จากผู้ป่วยท่านนี้กันก่อน แต่ต้องขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อไม่เปิดเผยใบหน้านะครับ
ไม่มีเลยครับเอ่ออาการผมปกติแล้วผมก็เป็นคนออกกำลังกายปกติเคยมาตรวจที่นี่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรผ่านไปสองปีผมก็มาตรวจอีกครั้งหนึ่งเราอายุเลยหกสิบแล้วก็เลยสงสัยว่าจุดบางจุดที่มันล่อแหลมเช่นลำไส้มันมีปัญหาอะไรไหมเราก็เริ่มจากลำไส้ก่อนบังเอิญลำไส้เราไม่มีปัญหาแต่ไปเจอที่ปอดพอไปเจอที่ปอดปั๊บเราก็ขยายมันมีอะไรที่เราควรจะต้องดูแลตรงนี้ไหมก็เลยไปเจอว่าปอดไม่ได้ดีก็เลยมาถึงขั้นตอนในการผ่าตัดมันเป็นด้านปีกซ้ายก็ตัดช่วงปีกซ้ายออกไปท่านที่สูบบุหรี่นะฮะเพราะเราก็สูบมานานแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะเราก็ออกกำลังกายได้ปกติอย่างอายุอย่างผมเนี่ยผมออกกำลังกายครั้งละชั่วโมงสี่สิบนาทีก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สามารถบอกได้จนกว่าเราได้รับการตรวจเราถึงทราบว่าเออตรงนี้เนี่ยมันเป็นขั้นที่เรียกว่าไม่ค่อยดีละจำเป็นจะต้องมาดูแลไม่มีอะไรแน่นอนนะครับถึงเวลาก็ควรจะตรวจการตรวจนี่เป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเออร่างกายเรายังปกติดีอยู่หรือว่าจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับส่วนไหนในร่างกาย
ผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเพราะว่าต้องการตรวจเช็คสุขภาพประจำปีอะค่ะ ในโปรแกรมการตรวจสุขภาพก็จะมีการให้ตรวจเอ็กซเรย์ปอดเป็นเอ็กซเรย์แบบคัดกรองนะคะ ตามปกติ หลังจากที่ตรวจเอ็กซเรย์เช็คปอดแล้วเนี่ยจะพบว่ามีลักษณะมีจุดผิดปกติที่ปอดนะคะ หรือว่ามีฝ้าขาวดูแล้วผิดปกติก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอด ซึ่งมีลักษณะเป็นภาพเอ็กซเรย์สามมิติ ก็จะบอกรายละเอียดของความผิดปกติได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ในรายนี้เนี่ยเราพบว่าจุดของปอดไม่ได้ไปกดเบียดอวัยวะบริเวณส่วนไหนนะคะ แต่เป็นจุดที่ปอดกลีบด้านซ้ายส่วนล่างนะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยทำการตรวจโดยการตัดกลีบปอด เมื่อตรวจ confirm หรือวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งปอด ก็จะมีการส่งตรวจกับคุณหมอเฉพาะทางทางด้านมะเร็งนะคะทำการตรวจเพื่อดูระยะว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งปอดในระยะที่เท่าไหร่ ซึ่งจะต้องมีการตรวจว่ามีการกระจายของตัวมะเร็งปอดไปตรงบริเวณอวัยวะอื่นในร่างกายหรือเปล่า เพื่อวางแผนในการรักษาต่อไปค่ะ แนะนำให้ตรวจสุขภาพนะคะ โดยโรงพยาบาลก็จะมีเครื่องมือแล้วก็โปรแกรมในการตรวจสุขภาพให้เลือกได้หลากหลายนะคะ นอกจากนี้ในคนที่มีอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการทางด้านปอดจะมีการตรวจวินิจฉัย ซึ่งต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจโดยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอด เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติ หรือเรียกว่า ซี ที สแกน หรือไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองนะคะ โดยการตรวจแบบ low dose ซี ที สแกน หรือว่า ซี ที สแกน แบบชนิดปริมาณรังสีต่ำ เมื่อตรวจวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอดแล้วนะคะ ก็จะมีการรักษากับคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งโดยตรง ซึ่งก็มีอุปกรณ์แล้วก็แพทย์เฉพาะทางพร้อมค่ะ
นี่แหละครับที่ได้เรียนว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ เพื่อการตรวจนะครับการตรวจนะครับได้ใช้ก็ได้ใช้ของที่เป็น ซี ที สแกน ครับ แต่ว่าใช้ปริมาณรังสีต่ำนะครับยุคใหม่นี้ก็ทำให้ผู้ป่วยผู้รับการตรวจเนี่ยมีความปลอดภัยจากรังสีมากขึ้นเดี๋ยวพักสักครู่นะครับอุ่นใจใกล้หมอมีข้อมูลคืบหน้าจากศัลยแพทย์ผู้ดำเนินการผ่าตัดให้กับผู้ป่วยรายนี้ครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองกันนะครับยังคงเป็นเรื่องที่โรงพยาบาลสุขุมวิท ได้นำเข้าเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับทั้งในเรื่องของการตรวจ ซึ่งก็เป็น ซี ที สแกน low dose นะครับ รังสีต่ำนี่ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยแต่ในเมื่อต้องการผ่าตัด ชิ้นเนื้อร้าย ก็ยังมีเทคโนโลยีผ่าตัดที่ ก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการผ่าแบบแผลเล็กโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเทียบกับยุคก่อนๆที่จะต้องผ่าแผลใหญ่นั่นนะครับคราวนี้มาดูกันว่าแผลเล็ก แล้วก็ตัด ตรงเข้าไปถึงปอดเนี่ย ทำได้ยังไงนะครับ ติดตามได้จากนายแพทย์ชนาพงศ์กิตยรักษ์นะครับเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยกรรมทรวงอกที่ปรึกษาโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาเล่าให้ฟังครับ
ผู้ป่วยที่มีความสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งปอดเราสามารถส่องกล้องเข้าไปเจาะชิ้นเนื้อออกมาเพื่อเป็นทางยืนยันว่าเป็นมะเร็งจริงหรือไม่จริงแต่เนื่องจากลักษณะก้อนเนี่ยมีขนาดถึงสองเซนลักษณะดูไม่น่าไว้วางใจเลยเราก็เลยมีการพูดคุยกับผู้ป่วยว่าถึงแม้ผลออกมาไม่สามารถยืนยันมะเร็งได้ก็ไม่ควรจะปล่อยก้อนขนาดสองเซนติเมตรลักษณะเช่นนี้ไว้พูดคุยถึงข้อดีข้อเสียทางเลือกของการรักษาในที่สุดเนี่ยผู้ป่วยเลือกที่จะทำการผ่าตัดไปเลยในปัจจุบันเนี่ยนะครับการผ่าตัดของมะเร็งปอดเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถผ่าได้ด้วยการผ่าตัดสองกล้องแผลเล็กจากเดิมเนี่ยขนาดของแผลผ่าตัดก็ขึ้นอยู่ขนาดตัวของคนไข้นะครับก็อาจจะขึ้นตั้งแต่แปดเซน สิบเซนถึงสิบสองเซนติเมตรปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องแผลเล็กเนี่ยแผลมีขนาดประมาณสี่เซนเมื่อแผลเล็กลงผู้ป่วยก็เจ็บน้อยลงการฟื้นตัวก็ไวขึ้นผู้ป่วยสามารถกลับคืนสู่สภาพการใช้ชีวิตประจำวันใกล้เคียงปกติได้อย่างรวดเร็วครับในการผ่าตัดรักษามะเร็งปอดเนี่ยการรักษาที่เป็นมาตรฐานเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดปอดออกทั้งกลีบไม่ว่าก้อนจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่แค่ไหนยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมีก้อนที่ปอดกลีบซ้ายล่างเราก็สามารถรักษาด้วยการตัดปอดออกทั้งกลีบซ้ายล่างแต่ร่างกายเราเนี่ยมหัศจรรย์นะครับปอดกลีบซ้ายบนเนี่ยก็จะสามารถขยายตัวมาทำงานชดเชยได้แน่นอนครับก็คงจะต้องใช้เวลาผู้ป่วยก็จะต้องผ่านกลไกของการฟื้นฟูสมรรถภาพแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยมีคุณภาพปอดที่ดีการตัดปอดออกเพียงหนึ่งกลีบเนี่ยจริงๆแล้วผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติประชาชนทั่วไปที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติของการสูบบุหรี่ปริมาณเยอะสูบมาตั้งแต่เด็กสูบหลายๆซองหลายๆมวนต่อวันหรือมีประวัติครอบครัวของการเป็นมะเร็งปอดท่านก็จะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงมะเร็งปอดสูงขึ้นพิจารณาการเข้าสู่การตรวจคัดกรองเบื้องต้นก็สามารถติดต่อสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านหรือที่ท่านให้ความสนใจและเมื่อเกิดตรวจพบว่าจะเป็นข้อสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งเมื่อเราตรวจเจอแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้เข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างเร็วที่สุดปัจจุบันนะครับการรักษามะเร็งปอดด้วยการผ่าตัดสามารถทำได้ด้วยการผ่าตัดแผลเล็กผ่านการส่องกล้องจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้ไวแล้วก็สามารถกลับคืนการใช้ชีวิตประจำวันปกติได้อย่างรวดเร็วขออย่าให้กลัวนะครับเมื่อเป็นมะเร็งอยากให้รีบรักษาครับเพื่อจะทำให้ท่านมีโอกาสหายขาดสูงที่สุดครับผม
โดยเฉพาะยิ่งนะครับสำหรับกรณีศึกษานี้ก็คือท่านที่ติดบุหรี่มานานหลายปีเนี่ยนะครับ ไปตรวจสุขภาพดีกว่าแนะนำครับคุณหมอก็แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนี้ถ้าหากว่าไม่ไปตรวจนะครับน่ากลัวกว่าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับเราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมงห้าสิบนาที วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ